สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเหรียญนะครับเหรียญชนิดหนึ่งที่นะครับนะหลายคนนะครับอาจจะไม่เคยเห็นกันแต่บอกเลยว่าบางทีคุณเจอขึ้นมานะครับอาจจะไม่รู้ว่ามีราคาก็ได้นะคุณอาจจะคิดว่านะครับเป็นโลหะอะไรบางอย่างแต่เนี่ยคือเหรียญดิบนะครับนะทำไมถึงเรียกเหรียญดิบนะครับก็ในวงการเขาเรียกกันคือเหรียญนะครับนะดิบๆที่ยังไม่ได้เอามาทำการปั๊มนั่นเองนะฮะซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับมีการหลุดเอาออกไปใช้ด้วยแล้วนะฮะนักสะสมนะครับก็นะมีการเก็บไว้แล้วก็กว่าจะมานะถึงผมนี่ก็มีการเก็บไว้มานะหลายรุ่นต่อหลายรุ่นนะครับที่ผมมีอยู่นี้นะครับนะผมก็มีหลายเหรียญเหมือนกันนะฮะลองคิดดูว่าเก็บสะสมมานะฮะยาวนานขนาดไหนนะครับนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นคงไม่เคยมีใครประกาศรับซื้อไงนะก็เลยนะวงการนี้นะครับนะก็เลยอาจจะยังไม่เจอเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดมีการประกาศรับซื้ออะไรเมื่อไหร่นะครับผมเชื่อว่านะครับนะต้องมีคนหาได้บ้างแหละนะต้องมีคนเคยเจอแบบนี้นะแล้วนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยนี่มันคือเหรียญเหรอทำไมไม่มีหน้าไม่มีตานะฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญดิบครับและที่สำคัญนะครับนะถามว่านะมันสามารถทำได้ไหมนะ ทำได้แต่ไม่เนียนครับเพราะอะไรเพราะว่านะฮะรุ่นนี้นะครับถ้ามีนะเหรียญดิบเนี่ยนะถ้ามีขอบเฟืองขึ้นมาเมื่อไหร่ ถ้ามีขอบเฟืองขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ เหรียญนี้ไม่มีขอบเฟืองนะถ้ามีขอบเฟืองนี่เก๊เลยเนี่ยเก๊เลยนี่ครับนะเหรียญดิบจะไม่มีขอบเฟือง นะเหรียญดิบไม่มีขอบเฟืองนะและที่สำคัญนะฮะทุกเหรียญผมจะให้ดูเลยว่านะเหรียญที่ไม่มีการปั๊มด้านหน้าเนี่ยนะฮะตรงขอบเนี่ยนะจะนูนขึ้นมานิดนึงนะนิดนึงแหลมๆขึ้นมานิดนึงอย่างนี้เลยจะไม่เรียบนะเพราะอย่างนี้ไงผมถึงรู้ว่านะฮะเหรียญอะไรที่อย่างเหรียญหน้าเดียวมีการทำมานะฮะหรือว่าไม่ได้ปั๊มหรืออะไรทำไมผมดูออกไงก็เพราะอย่างนี้แหละ เพราะอย่างนี้แหละเห็นไหม เนี่ยนะจะไม่เรียบจะไม่เรียบจะไม่มีขอบจะไม่มีขอบข้างนะฮะไม่มีขอบข้าง นี่ไม่มีขอบข้าง นี่นะฮะอันเนี้ยนะผมมีอยู่นี่ก็ นะ มี ไม่กี่เหรียญผมมีเหรียญ5กับเหรียญ10ด้วย ดูนะฮะถ้าเป็นเหรียญ5เหรียญ5จะเป็นแบบนี้ ใช้นี่ราคาเหรียญ5บาท เป็นแบบนี้ครับนะเขาจะ ขอบจะเรียบขอบจะเรียบเห็นไหมไม่มีขอบเฟือง ไม่มีขอบเฟืองฮะ ถ้าเหรียญ10ถ้าเหรียญ10ที่เป็นเหรียญดิบๆเหรียญ10เป็นเหรียญดิบๆจะเป็นอย่างนี้ จะเรียบเหมือนกันไม่มีขอบเฟืองเพราะว่าขอบเฟืองเนี่ยนะตอนแรกได้เหรียญดิบแบบนี้มาแล้วก็ทีนี้พอเอาเข้าเครื่องนะมันก็จะสร้างผลิตขอบเฟืองขึ้นมานะถ้าไม่มีนี่ขอบเฟือง นี่ แสดงว่ายังไม่เคยผ่านการเข้าเครื่องเลยนะไม่ได้เข้าเครื่องนะบีบอัดนะแล้วก็นะบีบอัดให้เหือบ นะฮะให้กลมๆดีๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดเฟืองนะเนี่ยครับเห็นไหม นี่ สำหรับบางคนที่มันเถียงว่าเฮ้ย มันไม่มีหรอกหลุดไปใช้อะไรทำนองนี้นะฮะคือผมต้องบอกเลยว่านะฮะคุณอาจจะนะอ่อนประสบการณ์นะฮะอ่อนต่อวงการของสะสม ผมมีตัวอย่างเอาไว้ ดักไอ้พวกที่แบบว่ามันเถียงเนี่ย นี่คือถุงเหรียญ ถุงเหรียญนะถุงเหรียญเวลาไปแลกกรมจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะมีการแพ็คอันนี้เป็น ถุงเหรียญของปี 2547 ทุกเหรียญเป็น 2547 ไม่ผ่านการใช้แล้วปรากฏว่านี่นะฮะ บางคนไม่ได้สังเกตเลยมีถุงเหรียญมาก็ไม่ใช้เนี่ย อันนี้คือสภาพที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะฮะติดอยู่เนี่ยฮะ ติดอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างนะฮะถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยมันมีแค่ถุงเดียวแหละนะฮะอ่ะดูอีกถุงหนึ่ง นี่ถุงหนึ่งนะครับนี่คืออีกถุงหนึ่ง แล้วไม่ใช่มีแค่เหรียญบาทนะถุงเหรียญเนี่ยที่เป็นเหรียญ50 สตางค์เนี่ยก็เคยมีนะครับเจ้าใหญ่ๆนะฮะท่านหนึ่งก็ได้ไปเจอมาเหมือนกัน นะสำหรับถุงเหรียญนี้นะครับก็เป็นปี 47 เหมือนกันเผอิญว่านะมีการ นะเจอแบบนี้ติดออกมานะใครได้เหรียญแบบนี้มาลองต้องลองเขย่าดูก่อนนะเขย่าดูก่อนนะซึ่งโอกาสเจอก็ยากมากอันนี้ก็เป็นถุงของเหรียญนะกระสาบนะของกรมธนารักษ์ ก็จะมีผิดพลาดอย่างนี้ออกมาก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะใครมีเหรียญแบบนี้ถามว่าราคารับซื้อเท่าไหร่นะคือเอาจริงมันเจอกันเยอะ นะยังเจอกันเยอะร้านปาหนันก็รับซื้อเหรียญหนึ่งอยู่ที่ประมาณ300 บาทครับ นะใครเจอแบบเนี้ยผมยินดีรับซื้อเหรียญละ300 บาทนะ300 บาทนะฮะ300 บาทเนี่ยนะเจอกันมาเรื่อยๆเหรียญละ300 บาทถ้าสภาพสวยๆนะฮะอาจจะได้ราคาสูงกว่านั้นครับแต่นี่ผมยืนพื้นไว้ที่เหรียญละ300 บาทก่อนละกันนะครับนะฝากด้วยนะฮะสวัสดีครับ